นี่คือไก่ที่ไม่เคยนั่งฟักไข่ของตัวเองเลย พวกมันปล่อยให้ธรรมชาติช่วยแทน นี่คือไก่งวงพุ่มไม้ หรือ Australian Brush Turkey เป็นไก่ที่จัดอยู่ในกลุ่มเมกะโพหรือนกตีนโต ซึ่งมีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ แข็งแรง และมีเล็บเท้าใหญ่ไว้สำหรับคุ้ยเขี่ยดิน พบได้ทั่วไปในแถบออสเตรเลียตะวันออก ซึ่งบางวันอาจพบเห็นมันเดินเล่นอยู่ในเมืองได้ การวางไข่ของไก่ชนิดนี้ค่อนข้างพิเศษ โดยตัวผู้จะเริ่มสร้างรังทิ้งไว้ด้วยการคุ้ยดิน หรือเศษพืชต่างๆ มากองรวมๆกัน จนกลายเป็นเนินขนาดใหญ่ จากนั้นเนินที่ทับถมกันนี้จะเริ่มมีการย่อยสลายเกิดขึ้น ซึ่งทำให้อุณหภูมิภายในเริ่มสูงขึ้นตามไปด้วย เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วตัวเมียจะเริ่มเข้ามาวางไข่ และจากไปทันที ตัวผู้จะเข้ามารับช่วงต่อแทน โดยการใช้จงอายปากหรือขาคอยเช็คอุณหภูมิทุกวันประมาณ 33-38 องศาเซลเซียส หากร้อนเกินไปมันจะเขี่ยกองออก และหากเย็นเกินไปมันจะเติมใบไม้เพิ่ม ไข่จะใช้เวลาประมาณ 50 วันในการฟักตัว และพอฟักออกมาพวกมันจะคุ้ยดินออกมาเองแบบอัตโนมัติ แล้วก็ใช้ชีวิตลุยเดี่ยวทันที โดยที่ไม่ต้องมีพ่อแม่เลี้ยงดูเลย ซึ่งเรียกได้ว่าตึงตั้งแต่เกิดเลยจริงๆ